เกรงต่ออัลลอฮ์พระเจ้า ทุกคนทุกศาสนา เมื่อมีความยึดมั่นในตัวเองหาความรู้สามจะต้องยำเกรงต่อพระผู้เป็นเจ้า ไม่ว่าศาสนาใดก็แล้วแต่ อย่าลืมนะ คนให้ตังกับเราเอาไปเลือกคนนี้หน่อย นะ เอาแต่เวลาไปเลือกเราไม่เลือกเขาบ้า อย่าลืมนะ เขาไม่เห็นมนุษย์ไม่เห็นแต่ใครเห็นครับ พระเจ้าอัลลอฮ์เห็นแล้วพระเจ้าจะลงโทษเมื่อไหร่ครับ เมื่อไหร่ รับเงิน 3,000 4,000 พระเจ้าจะลงโทษพรุ่งนี้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน Apa-apa jatuh atau sanggup apa gitu นะอย่าลืมมนุษย์ไม่มองแต่พระเจ้า มองเพราะฉะนั้นการที่เราจะฉ้อโกงตีปูผู้โกหกอะไรก็แล้วแต่ทุจริตอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่บาปห้ามโดยเด็ดขาดเพราะเรามีใจที่มั่นคงเอ้ยตากเว้ยกลัวเว้ยอัลลอฮ์รู้นะอัลลอฮ์รู้ตัวเท่าเบลตัวเท่าคนนี้เบลเอาไปเท่านะ jangan Allah นี่แหละtak apa baru kata kau ไม่เป็นไรแค่200 บาท แต่วันนี้ไม่เป็นไร แต่โลกหน้า ตัวใครตัวมัน โรงพยาบาลไม่ใช่เป็นนรกไม่ใช่โรงพยาบาล โดยในงานที่เราเกี่ยวกับพระราชยาโอเคนรกก็ตลอดไปตลอดไปตลอดกาลชั่วนิรันดร นะ เราต้องเกรงกลัวต่อพระเจ้าเราตะก็ อย่าเกรงต่อพระเจ้า
เยาวชนพร้อม พร้อม พร้อมไหมพร้อมไหม เยาวชนไทยหัวใจเราซื่อตรง คนกินคนโกงขอจงไปให้ไกล โกงโกงกินกันเข้าไปไม่อายประชาชน โกงโกงกินโดยไม่สนประชาชนตาใสๆ โกงโกงกินกันเข้าไปไม่อายประชาชน โกงโกงกินโดยไม่สนประชาชนตาใสๆ